สวัสดี ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นาน วันนี้ จะมารีวิว บ้านหลังละ 30 ล้าน กล้องไม่หนักชิบหายเลย เริ่มจากรีวิวในบ้านก่อนละกันนะ ข้างนอกน่าจะร้อนอยู่ ผมพูดดังไม่ค่อยได้นะครับ พอดี น้องสาวผมนอนอยู่นะครับ เอามารีวิวตรงนี้ตู้ โง่ๆน่าจะเคยเห็นใน TikTok แล้วนะ เอาคร่าวๆพอนอนในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ภาพผู้ที่นอนติ๊งต้องไปหน่อยโทษที แต่ไม่นอนนะ ตรงนี้ไม่นอน นอนตรงนี้ ซื้อเตียงมานอนในห้องแต่งตัว เนื่องจากห้องนี้เนี่ย ห้องนอนห้องนี้เนี่ย แม่งใหญ่เกินเว้ย แล้วแอร์แม่งอ่ะ 50,000 BTU มั้ง โคตรแดกไฟ แล้วกว่าแม่งจะเย็น ค่าไฟก็แดกชิบหายก็เลย ย้ายไปนอนห้องเล็กๆนะครับ เป็นห้องแต่งตัว ซื้อเตียงโง่ๆไปนอนนะครับ โอเค ต่อไปก็โซฟาโง่ตรงนี้โง่ๆบ่อยๆ แล้วก็ ไปดูห้องรับแขกกันเนาะ โอเค ห้องรับแขกก็ประมาณนี้นะครับ ทีวีโง่ๆบ่อยๆ ไม่น่ามีอะไรมาก ไปกันต่อ คือทั้งหมดบ้านนี้น่าจะมี 7 ห้อง ทั้งหมด 7 ห้องนะครับ ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องทำงานของน้องสาวผมนะครับห้องนี้ ส่วนห้องนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ อันนั้นก็เป็นห้อง แม่ของน้องสาวผมนะครับ โอ้ยมันกล้องหนักว่ะ ดูถ่ายอาจจะโง่ๆนะ ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นานแล้ว งงๆหน่อยๆโง่ๆหน่อย อันนี้ห้องทีมเกม รุ่น FiveM นะครับมารีวิวนี่ตัวการ์ตูน ห้องเกมคอมจาก I have CPU นะครับ ก็ประมาณนี้วิวก็เปิดไปก็ไม่น่ามีอะไร อันนู้นก็บ้านคนงานนะครับคอยดูแลสวน แล้วก็นี่ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นวิวของสวนนะครับ ที่ผมปลูกอยู่นะ นี่ เดี๋ยวค่อยพาออกไปดูดีกว่า อันนี้ก็ดูโง่ๆก่อนแล้วกันเด้อหุ้ยกล้องหนักว่ะไม่ได้จับนานแล้วยังหนักเลยตัวอาจจะสงสัยว่าบ้านโง่ๆนี่มันถึง30 ล้านได้ยังไงวะ ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ ได้ทีก็มาอัปเดตการใช้ชีวิต ตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่โซนชานเมืองแล้วนะครับ มาอยู่แถวแถวไหนจักไหนก็ไม่รู้ แม่งแก๊ปก็ไม่มีสั่งข้าวแดกนะครับ คือก็มาอยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนาเลยอะ่ะ เพราะที่ดินแถวนี้ค่อนข้างจะถูกนะครับ ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวพาไปดู บ่อน้ำก่อน นี่เป็นโซนบ่อน้ำที่เอาไว้รดกล้วยไม้ให้ดูนะครับประมาณนี้ ไม่มีแมวด้วย ดูดิวิวมีแต่ทุ่งนาธรรมชาติ นี่นะบ่อน้ำในบ้านคนงานเนาะที่คอย ดูแลสวนให้กับเรานะครับ นี่มีเซเว่นด้วยนะนี่เซเว่น อาจจะดูมัมๆนะไม่ได้ vlog นานแล้วพอดีไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ละ ไปเบียว FiveM อยู่ตอนนี้ นี่ก็เป็นบ้าน ขับตัวแรงมาเนี่ยวันนี้ ตัวซิ่งไฟฟ้าตัวซิ่ง เดี๋ยว แอคหน่อยว่าแบบ <coughs> หุ้ยยี่แอคหน่อยเอาบ้านมีลัมโบนะขออนุญาตแอคนิดนึงตากล้องก็ไม่มีถ่ายคนเดียว เวท นะ เดี๋ยวดูแค่นี้พอ แค่นี้พอละไม่ได้แอคนะคือ ดูสภาพบ้านอะตอนนี้คือ อายุผมมันใกล้เลข3แล้วสนใจก็กิ้งมานะอยู่ไปก็ไม่ได้ขับผมไม่ได้ขับมาจะครึ่งปีแล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระบะซิ่งนะครับ ถามว่าออกบะซิ่งมาทำไมก็ไว้ทำงานไว้ขนของนี่นะคงไม่เอาแลมโบไปขนของนะโง่แล้วก็จะเป็นรถน้องสาวผม ที่กำลังตั้งท้องอยู่นะครับจอดถ้าหลายคนถามว่ามัดแตงไปไหนใช่ไหมคือที่จอดมันไม่มีเว้ยก็เลยจอดอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเพราะที่นี่มันมีจอดได้แค่3คันก็อย่าลืมนะเอามันไปได้แหละมันไม่เหมาะที่อยู่กับที่นี่ครับกันรักกันดารอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยสนใจ 15M กิ้งมานะครับผมไปสักทีเหอะแม่งไม่ได้ขับมันจะเป็นปีละจอดสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวเลย มาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไม ผมถึงแอคว่า30 ล้านนะครับ30 ล้าน ใครเอาอะไรมาทิ้งวะเนี่ย ไป ถ่ายแบบนนทกหัวเถิกถ่าย โอ้ย โอ้เจ๋ง ต้นเริ่มดกนะฮะตอนนี้ จะปลูกได้มัน3 เดือนแล้วนะครับ ปลูกได้มัน3 เดือนแล้วนี่ ต้นน้อย ต้นเล็กต้นน้อย รากกำลังลงกากมะพร้าว สภาพก็ประมาณนี้กล้องขาวไปปะวะไม่น่าขาวหรอก หล่อเหมือนเดิมเลยไม่เจอกันนานนะครับก็มันก็บ้านไม่ได้เท่าไหร่แล้วบ้านน่าจะ3-4แต่ที่ดินมันน่าจะค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่านู่นดูสุดลูกหูลูกตามองไปวะมองไปก็ไม่สุดอ่ะ คือมันแพงที่ดินนะครับเอาตรงเลยไร่หนึ่งก็ประมาณ600,000ได้อยู่ก็ถือว่าถูกดีกว่าไปซื้อแถวแถวชานเมืองแถวชานเมืองซื้อไม่ได้แล้วแม่งแพงจัด เดี๋ยวขับไปให้ไปดูสุดนู่นเลยแม่งโคตรไกลเดี๋ยวแว่นไปแป๊บนึงนี่ก็เป็นต้นที่ตายนะครับเยอะมากเลยน่าจะประมาณโอ้ หลายหมื่นต้นเลยนะครับ ไม่ใช่หลายหมื่นแล้วกูว่า ไอ้เหี้ยต้นตายโคตรเยอะเลยต้องเดินไปอีกนะครับพอดีมันมีรถจอดขวางตรงนี้ มันแว้นรถไฟฟ้าไปไม่ได้นะครับเดินเอากันน่าจะไม่ใช่หลักหมื่นแล้วน่าจะตายเป็นแสนต้นเหลืองปัดเลยนี่ก็ปลูกมาจน สุดซอยแล้วนะครับน่าจะ 2-3 เดือนอีกประมาณน่าจะปีหน้าครับปีหน้าก็ดอกน่าจะออกแล้วก็ถ้าถามว่าหลายคนน่าจะสงสัยว่าผมปลูกทำไมใช่ไหมก็ปลูกไว้ส่งข้างนอกครับส่งแบบส่งกล้วยไม้อะไม่รู้งงเหมือนกันก็ เป็นธุรกิจที่ผมสโคปแล้วก็น่าจะมั่นคงนะพอดีเพราะว่าครอบครัวทางฝั่งน้องสาวผมเนี่ยก็ทำมาประมาณ20 ปี 30 ปีละประมาณนี้ก็ดูเป็น สิ่งที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะรวยหรือเปล่าไม่รู้นะกูดูโลกๆนะเหมือนคนดูดยาเลยจะถึงวันไหนเนี่ยเชี่ยโคตรไกลเลย ถึงละนิดนึง ผมไม่ได้อัดคลิป เท่าไหร่แล้วเนี่ยครบปียังวะคนดูคอมเมนต์หน่อยดิผมไม่ได้อัดคลิปแบบถ่ายข้างนอกกี่ปีแล้ววะอันนี้ก็จะเป็นต้นที่ซื้อมาเป็นแบบว่าเป็นไม้ขวดนะภาษาเอาวันนี้เด็กในวงการเรียกไม้ขวดผมก็ไม่รู้หรอกคืออะไรแต่ก็ที่รู้ก็คือแพงแค่นั้นเอง นี่ มันก็จะเป็นต้นแบบ ต้นอะต้นอะไรไม่รู้นั่นแหละเป็นอย่างเงี้ยแหละมา แล้วมันดอกมันน่าจะออกไวนะครับดอกเวลาออกก็จะเป็นประมาณนี้กูเด็ดแม่งทั้งนั้น ว้าย นี่ ประมาณนี้นี่ ส่งน่าจะหลักๆน่าจะส่งออกต่างประเทศนะครับแล้วก็ ไม้ตลาดนิดหน่อย พอได้กินได้ใช้นะครับผม พอชื่อเสียงไม่ยั่งยืนอยู่แล้วแล้วก็หาอะไรทำไปเรื่อยครับอะไรที่ ทำได้ก็ทำไปเรื่อยอ่ะชื่อเสียงอยู่กับเราไม่นานเนาะอันนี้ก็น่าจะ วางแผนเกษียณได้เลยนะครับก็มีกินอ่ะเอาไงไม่อดตายก็โอเคแล้วไม่ต้องรวยมากมายหรอกมาสุดซอยแล้ว อุ้ยโทษคำหยาบโคตรไกล ดูข้างหลัง คือที่ตรงเนี้ยมันยังไม่สุดนะ มีข้างหลังอีกต่อไปยันนู่นเลยน่ะเนาะ สุดนู่นน่ะซูมไปดูสุดนู่นยาวไปยันนู่นน่ะ นู่นน่ะ ยาวไปยันนู่นน่ะ ตรงไหนวะตรงต้นกล้วยมั้งเห็นไหม คุณดูไม่น่าเห็นหรอกแม่งกูก็มองไม่เห็นนั่นนะประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ว่ายาวไปแล้วนะมีต่ออีกนะ ตรงนี้ก็จะทำเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับที่ตรงนี้นะครับ ก็มีฝางมีอะไรกั้นเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะ แผนน่าจะช่วงประมาณ สิ้นปีถ้าเสร็จก็จะออกมาสภาพเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยแหละ ตามที่เห็น ไม่อยากพูดเยอะก็นั่นแหละครับ แต่คงก็น่าเชื่อแล้วนะว่าแบบ บ้านพี่มันแม่งเอาพูดตรงแบบไม่ได้โม้เกือบ40 ล้านนะครับมันเกือบ40 ล้านแต่ว่า ไม่ต้องงงนะว่าเอาตังค์ไปจากไหนก็กู้หนี้ยืมสินมาครับผมบิดได้บิดก็บิดไปเลยเนาะ กู้มาทำเนาะไม่น่ามีอะไรมั้งคลิปนี้หมดอย่างวะ อ๋อน่าจะมีพวกสงสัยอยากจะรู้ราคาว่าแบบถ้า ได้เดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ยน่าจะมีคนสงสัยอยู่มั้งก็เอาประมาณสักรายได้ต่อเดือนนะที่ทั้งหมดนี้ที่ทำก็ประมาณ100 ไร่นะครับเอาสักน่าจะได้กำไรเดือนละสัก7-8 หมื่นเนาะพอมีพอกินแล้วกันนะครับอันนี้คือค่าคนดูแลสวนนะครับแล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายาก็ไม่น่าเกินแสนอันนี้คือค่าใช้จ่ายนะ ก็น่าจะขาดทุนครับไม่บวกเนาะ แล้วก็ที่โมโมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของกูนะเป็นของนุ่นเป็นของพ่อของน้องสาวผมไม่ใช่ของผมเนาะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ไม่มีอะไรหรอกวันเนี้ย ไปเรื่อย ก็พูดไปเรื่อยแล้วก็ แลมโบกิ้งมา15 ล้านไม่เหมาะอยู่นี่ไม่เหมาะเอาไปดูแลต่อทีไม่ได้ขับแล้ว ถึงวัยเลข3แล้วแก่จะลงๆอยู่แล้วไม่ซิ่งแล้วครับ ขับรถโง่ๆขับกระบะขับรถบ้านแล้วตอนนี้ กล้องไม่หนักจัดเลย แรงถือกล้องไม่มีเลยโอเคก็อัปเดตชีวิตการเป็นอยู่นะครับตอนนี้ก็ ชิวๆครับอยู่แบบ feel ชนบท เหมือนพวกแก่แล้วหมดไฟแล้วอะก็คือมาแค่นี้แหละ น่าจะประมาณนี้นะมั้งก็ ถ้าใครยังอยากที่จะติดตามเป็น FC ตัวน้อยก็ ดิโมทีวีนะครับก็ stream ทุกวันแหละไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่แค่ว่า เปลี่ยนวงการจากยูทูบเบอร์เป็นสตรีมเมอร์ก๊อกก่อยนะครับสตรีมเมอร์ FiveM ในดิโมทีวี stream สองทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งตีสองคิดถึงกันก็เข้ามาดู นะครับ ชีวิตตอนนี้ก็สบายดีครับแต่อาจจะร่างอาจจะกินแซ่บไปหน่อยช่วงนี้นะผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม ไปละ ไม่อาจนานพูดแล้วไม่ถูกเลย ฝากกดอะไรดีอะไลค์ใครแชร์มั้ง เจอกันบ๊ายบาย
จังเอ็กลองบีดหน่อย Yeah ลักกี้พร้อมกับภาษาไอสัตว์พวกมึงจะพร้อมหรือเปล่าฮะลักกี้พร้อมกระโดดสะบัดบัตรลัดทางกูมึงอยากจัดเมียว Yeah ธรรมดากูไม่จำเว้ย lk กรากราฮะ e-sport พวกกูรันอยู่ในสนามพวกกูไม่เข้าใจรำถ้าใครแพ้ปะแป้งป่ะกริ๊งกริ๊งลักกี้เอาไฟแบ็กพวกกูเทพวกกูเฟี้ยวจัด LUCKY yeah มีแต่แบงค์พันที่จะชอบเปล่ามีแต่แก๊งเราที่เป็นพ่อ